การกำหนดสินค้าควบคุมเฉพาะ การกำหนดสินค้าควบคุมเฉพาะจะใช้ในกรณีที่คุณต้องการจับตาดูการเคลื่อนไหวของสินค้าตัวนี้เป็นพิเศษ โดยมีวิธีการกำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ ไปที่ตรวจสอบ คลิกเลือกที่กำหนดสินค้าควบคุมเฉพาะ ให้คุณกำหนดรหัสชุดควบคุมสินค้าลงไปค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้คุณสามารถที่จะดูชุดควบคุมที่คุณได้เคยกำหนดไว้แล้ว โดยการกดเพจดาวที่แป้นคีย์บอร์ด จากนั้นคลิกที่ไอคอนค้นหาข้อมูลค่ะ เห็นได้ว่าตอนนี้คุณเคยกำหนดไว้ที่ 3 ชุดแล้วนะคะ ใส่รหัสชุดควบคุมลงไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นชุดที่ 4 Enter ลงมา จากนั้นนำสินค้าไปคีย์หรือยิงรหัสในช่องนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าหลังจากที่คุณคีย์แล้ว รายการสินค้าจะลงมาอยู่ที่ด้านล่างที่ตารางอย่างนี้นะคะ เมื่อคุณคีย์จนครบแล้วให้คุณไปที่ไอคอนบันทึกเพื่อบันทึกรายการชุดสินค้าควบคุมเฉพาะนี้ค่ะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าต้องการบันทึกข้อมูลชุดควบคุมสินค้าพิเศษหรือไม่ ตอบโอเคค่ะ ระบบจะยืนยันการเก็บข้อมูลชุดควบคุมสินค้านี้ให้แล้ว ให้ตอบโอเคอีกครั้ง จากนั้นให้คุณลองไปทำการขายสินค้าชุดควบคุมพิเศษนี้ดูค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Enter รับตังตามปกติค่ะ จากนั้นให้คุณกด F1 ที่แป้นคีย์บอร์ด ไปที่รายงาน คลิกที่รายงานการขายสินค้าควบคุมพิเศษค่ะ จากนั้นให้ใส่รหัสของประเภทชุดควบคุมพิเศษลงไป ที่เราตั้งไว้คือชุดที่ 4 ค่ะ จากนั้นมาคลิกที่ไอคอนพิมพ์รายงาน ก็จะมีรายการชุดควบคุมพิเศษที่ทำการขายไปวันนี้ค่ะ หากคุณต้องการที่จะพิมพ์รายงานนี้ให้คลิกที่ไอคอนรูปปรินเตอร์ค่ะ หากยังไม่ต้องการที่จะทำงานในหน้านี้ หรือว่าต้องการพิมพ์เอกสารนี้ให้คลิกที่โค้ดออกไปก่อนค่ะ